ท่านผู้ชมครับเราอยู่ที่เมืองเลนเทน ในอุทยานแห่งชาติแซกโซนสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เราถ่ายจากในห้องอาหาร ที่เป็นวิวพานาโรมานะครับที่อยู่บน เทือกเขาเลนเทนแห่งนี้นะครับ นี่เป็นร้านอาหารที่ฝรั่ง มานั่งกันเต็มเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทางมาห้องน้ำ นะครับ ฝรั่งต้องขึ้นมาจองคิวที่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นบ่าน้ำ มีขนมเค้กบริการนะครับ อาหารก็จะเป็นซุป นี่ก็โต๊ะอาหารของพวกเรานะครับ เป็นซุปครับ อันนี้ก็เสิร์ฟครบแล้วมั้ย ครับ
เดี๋ยวจะเย็นกันหมดแล้วเนี่ย